อนคนชอบกินดอกสโหนต้องรู้ใครก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมติดตามพี่มดตังถั่งซานด้วยค่ะใครบ้างชอบกินดอกสโหนคนส่วนใหญ่นะคะนำดอกสโหนมาผัดกับน้ำมันหรือนำไปแกงส้มนะคะก็ถ้าเราไปผัดกับน้ำมันหอยกินกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะนะคะวิตามินที่อยู่ในดอกสโหนนะคะจะออกมากับน้ำมันนั่นเองค่ะกินบ่อยๆรู้ไหมว่าจะส่งผลอะไรต่อร่างกายของเราบ้างดอกสโหนมีประโยชน์ดีๆสรรพคุณเด่นๆและยังมีงานวิจัยรับรองด้วยนะคะหากท่านใดนะคะที่มีภาวะเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะมีปัญหาสุขภาพมีความดันเบาหวานนอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุปวดตามข้อตามเข่ากระดูกทับเส้นไมเกรนนะคะหรือหอบหืดภูมิแพ้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาการวัยทองบ้านหมุนนะคะคืนความสมดุลให้กับร่างกายของเราด้วยวิถีธรรมชาตินะคะบำบัดให้ตังถั่งซาน